สำบายดีพี่น้องสุภูทุกคนครับ ขอกระบ่าวภาสพาเลาะครับ เดินทางโคราชครับวันนี้ครับกำลังฮอดบางปะอินนี่ครับออกมาจากโรงงานครับ ไป โคราชครับ ภารกิจมื้อนี้ครับ เจ็ดล้านครับมื้อนี้ ยันฮอด อำเภอคอนบุรีพุ่นแหละครับคอนบุรีเสิงสางพุ่นแหล้ว ไล่ไปแต่กลางดงไปครับ แล้วก็ ไปอำเภอด่านเกวียนอีกครับ หลายที่อยู่ครับมันนี่เจ็ดเจ็ดหม่องแล้วครับโคราชครับเลยโคราชไปอีกคอนบุรีครับ ภารกิจมันนี่เจ็ดล้านครับมันนี่แล้วก็ออกครับแล้วก็ฮอดบางปะอิน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับเด้อบ่าวภาสพาเลาะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าฮอด บางปะอินเลยเขาจะเขาบ้างหน่อยครับนี่ตัวนี้ มากับน้องใหม่เพิ่นครับมากับน้องใหม่เพิ่นมื้อนี้ ผู้กาล่า ฝากกดติดตามไปด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวภาสให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับ อากาศก็ครึมๆนิดหน่อยครับฟ้ากับฝนนิดหน่อย ก็สิฮอดพุ่นแล้วครับ มื้ออื่นสายๆพุ่นแล้วครับถ้าร้านบ่ปิดครับถ้าร้านปิดก็ ก็สิฮอดเที่ยงๆพุ่นแหล้วครับมากรุงเทพ เพราะมันหลายร้านครับมันไกลกันแต่ละร้านนี่ห่างกันเป็น เจ็ดแปดสิบโลพุ่นเด้อครับแต่ละร้านมันห่างกันครับ มีทุกอำเภอครับไปหกหม่องในตัวเมืองก็มีอยู่ร้านมาร้านหนึงนะครับ แต่ออกไปทางโซนนอกวัดทางคอนบุรีทางด่านเกวียนพุ่น เข้าไปทางเสิงสางพุ่น ครับสวัสดีครับ